สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ค่ะ ก็เริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ ก็ Bitcoin นะคะ ก็ทำ All Time High แล้วนะคะ ก็ทำให้หุ้นคริปโตเนี่ยขึ้นยกแผงเลยนะคะ ก็ยินดีกับ Bitcoin ด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังจะไต่ถึงถึงประมาณแสนเหรียญแล้วนะคะ ส่วนพวกหุ้น Bitcoin ต่างๆนะคะ พวก Coinbase นะคะ ก็ขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ MicroStrategy เนี่ยก็พุ่งขึ้นอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือ Mara Holding นะคะ ดีดขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อีกข่าวนึงนะคะ ที่เป็นปัจจัยบวกกับ Bitcoin นะคะ ก็คือ บริษัท Trump Media and Technology Group นะคะ หรือว่า ที เอ็ม ที จี นะคะ ของนายทรัมป์เนี่ย กำลังจะเจรจาซื้อบริษัท Bakkt นะคะ ซึ่งเป็นผู้ให้บริการแพลตฟอร์มซื้อขายคริปโตเคอเรนซีนะคะ รวมทั้งเปิดการซื้อขายออปชั่น Bitcoin อี ที เอฟ ด้วยนะคะ ของบริษัท BlackRock นะคะ ในตลาด NASDAQ นะคะ ก็มีแต่ข่าวหนุน Bitcoin นะคะ ก็ทำให้ Bitcoin เนี่ยทำ All Time High เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนทองคำนะคะ ทองคำก็ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากนักลงทุนเนี่ยพากันซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเขากำลังกังวลเกี่ยวกับสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะ นอกจาก Bitcoin ทำ All Time High ทองขึ้นแล้วน้ำมันก็ขึ้นนะคะ น้ำมันเนี่ยพุ่งอย่างรุนแรงนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็จากข่าวสงครามรัสเซียยูเครนนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้รัสเซียเนี่ยได้ยิงขีปนาวุธข้ามทวีปนะคะ หรือว่า ไอ ซี บี เอ็ม นะคะ จากแคว้นอัสตาดัน อัสตาคันทางตอนใต้ของรัสเซียเพื่อโจมตียูเครนนะคะ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกของรัสเซียนะคะ ที่ใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลที่มีอานุภาพร้ายแรงดังกล่าวในการทำสงครามกับยูเครนนะคะ แล้วก็การโจมตีดังกล่าวเนี่ยมีขึ้นหลังจากที่ ปูตินนะคะ ผู้นำรัสเซียเนี่ยขู่ใช้อาวุธ นิวเคลียร์ต่อชาติตะวันตกด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขามีการลงนามในกฤษฎีกาอนุมัติหลักการใหม่สำหรับการใช้อาวุธนิวเคลียร์นะคะ ถ้าใครจำได้ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยสหรัฐเขาอนุมัติเขาอนุมัติให้ยูเครนเนี่ยใช้ ขีปนาวุธเขานะคะ แล้วก็ ทางรัสเซียเนี่ยก็ตอบโต้นะคะ แล้วก็ยิงกันไปยิงกันมานะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ ราคาน้ำมันเนี่ยยังได้แรงหนุนจากการเปิดเผยของแหล่งข่าวที่ว่ากลุ่มผู้ส่งออกน้ำมันหรือว่า โอเปก แล้วก็ชาติพันธมิตรเนี่ยก็คือ โอเปก พลัส นะคะ มีแนวโน้มที่จะเลื่อนแผนการปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันในการประชุมที่จะมีขึ้นวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อุปสงค์ในตลาดมาซบเซานะ เขาก็คิดว่าอาจจะเลื่อนในการปรับเพิ่มการผลิตนะคะ ก็ข่าวนี้ก็เป็นปัจจัยบวกต่อน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็ Dowjones นะคะ ก็ขึ้นด้วยนะคะ เมื่อวานนะคะ ก็ปิดพุ่งขึ้นกว่า สี่ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดแปด จุดนะคะ โดยได้ปัจจัยบวกจากการซื้อของพวกหุ้นวัฏจักรนะคะ หุ้นวัฏจักรเนี่ยจะเป็นหุ้นพวกที่ขึ้นลงตามภาวะเศรษฐกิจนะคะ ช่วงนี้ก็ปลายปีนะ ก็มีการเข้าซื้อมากขึ้นนะคะ ก็แล้วก็บรรยากาศการซื้อขายนะคะ ก็ได้ผลบวกมาจากบริษัท NVIDIA นะคะ ซึ่ง ผลประกาศผลประกอบการนะคะ แต่ว่านักลงทุนเนี่ยก็มีแนวโน้มมีแนวโน้มที่มุมมองบวกต่อผลประกอบการนะคะ เพราะว่า NVIDIA เนี่ยก็เป็นบริษัทผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของสหรัฐนั่นเองนะคะ ส่วนข่าวตามตารางนะคะ วันนี้ก็เป็นมหกรรมการประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ นะคะ <laughs> ก็ประกาศ พี เอ็ม ไอ ของทางฝั่งยุโรปเนี่ยตั้งแต่ช่วงบ่ายกันมาเลยนะคะ ก็บ่ายบ่ายสามโมงเนี่ยก็จะเป็นของทางฝรั่งเศสเยอรมันนะคะ แล้วก็ของยุโรปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีของทางฝั่งอังกฤษด้วยนะคะ แล้วก็แคนาดาเนี่ยจะมีการประกาศตัวเลข Retail Sale นะคะ ส่วนของทางฝั่งของอเมริกานะคะ ก็จะเป็น พี เอ็ม ไอ ทั้งภาคการผลิตแล้วก็ภาคบริการด้วยนะคะ ประกาศเวลา สามทุ่มสี่สิบห้า นะคะ ภาคการผลิตนะคะ คาดการไว้ว่าอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดแปด นะคะ ก็มากขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่งนะคะ คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ ส่วนภาคการบริการก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ ตามคาดการณ์ก็คือ ห้า ห้า ห้าจุดสอง นะคะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องดูตัวเลขจริงด้วยนะคะ ว่าจะตรงกับที่ forecast ไว้หรือเปล่านะคะ ส่วนทางด้านเทคนิคนะคะ อ่า อันนี้ให้ดูกราฟ Bitcoin ก่อนละกัน อ่า Bitcoin เนี่ยมิวก็กางเป้าไว้นานแล้วนะคะ กาง Fibo เพื่อดูเป้าหมายนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณแสนเหรียญโดยประมาณ ตอนนี้กำลังไต่ขึ้นนะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน นะคะ ก็ยินดีด้วยกับชาว Bitcoin ทุกคนนะคะ ก็ทำมีแนวโน้มที่จะขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นถึงด้วยนะคะ อ่า อีกตัวหนึ่งจะเป็นทองคำนะคะ เมื่อวานเนี่ยที่กาง Fibo ไว้นะคะ มิวก็จะกาง high กะโลของวันที่ อ่า ยี่สิบ นะคะ เพื่อจะดูวันที่ สิบเอ็ด ก็คือเมื่อวานนะคะ ก็ชน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อนะคะ ก็อาจจะไปถึง สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ได้ อันนี้จะเป็นเป้าใหญ่นะ แต่ถ้าสมมติเป็นเป้าเล็กเราก็กาง Fibo เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็น high กะโลของเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้นะ เพื่อดูเป้าวันนี้นะคะ ก็ใกล้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วนะ ก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อเรื่อยๆนะคะ ก็ถ้าใคร buy ทองคำมาก็สามารถถือต่อได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครเข้าไม่ทันนะคะ ก็ขอรอเขาพักตัวก็ได้นะคะ วันนี้ก็อาจจะขึ้นถึงเช้าวันนี้นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะคะ แล้วก็ลงมาพักตัวเล็กน้อย สักครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของจุดขึ้นของวันนี้นะคะ คิดว่าน่าจะไม่เกินแถวโซนประมาณ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ก็รับแถวนี้นะคะ แล้วก็อาจจะพุ่งพุ่งขึ้นต่อได้นะคะ ขึ้นต่อก็ถึงประมาณ Fibo ข้างบนเลยนะคะ สองร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ก็น่าจะอยู่ที่ราคาประมาณเป้าหมายราคาวันนี้นะคะ สองพันเจ็ดร้อยสิบ โดยประมาณนะคะ ส่วนน้ำมันนะคะ WTI นะคะ ก็ปรับตัว ขึ้นนะคะ แล้วก็มีการพักตัวแล้วก็ขึ้นต่อได้อีกนะคะ ก็ทะลุแนวต้าน เจ็ดสิบจุดสองสี่ แล้วนะคะ มีแนวโน้มจะขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราดูใน time frame ใหญ่ขึ้นมานะคะ อย่าง เอช สี่ หรือว่า Day อ่ะ ถ้าเราดูใน time frame Day นะคะ ก็มิวก็ให้เป้าราคาที่ข้างบนเลย แนวนี้ก่อนนะคะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ นะคะ อีกแนวหนึ่งก็คือจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าสาม นะคะ ก็น่า น่าจะขึ้นต่อได้อีกนะคะ ถ้าใครถือ buy น้ำมันนะคะ ก็ ถือต่อได้นะคะยาวๆ แต่ถ้าสมมติว่าเข้าไม่ทันนะคะ ก็รอจังหวะสองเช่นเดิมนะคะรอเขาขึ้นไปก่อนนะคะ แล้วก็พักตัวจุดที่เขา test นะคะ test อยู่ที่ราคา เจ็ดสิบจุดสองสี่ นะคะ ค่อยเข้า buy ตามนะคะ แล้วก็เป้าหมายราคาก็มีเป้าที่ หนึ่ง กับเป้าที่ สอง ให้เลือกนะคะ ก็ทองคำกับ WTI ก็แนวโน้มฝั่ง buy ดีกว่านะคะ ส่วน US สามสิบ Dowjones นะคะ ก็อาเบรกที่เมื่อวานมิวให้กรอบบนกรอบล่างนะคะ บอกว่าเบรกทางไหนตามทางนั้นนะคะ เมื่อวานที่ใครเบรก ตามแนวเบรกแนวต้านที่ราคา สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ได้นะคะ แล้วก็ buy ตามนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ และมีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อตามเป้าที่มิวให้ก็คือ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบสี่ โดยประมาณนะคะ แต่ว่าถ้าวันนี้ไม่ทันนะคะ ก็รอรออ่าเขาพักตัวเล็กน้อยนะคะ ก็ขึ้นไปแล้วนะคะ น่าจะพักตัวไม่เกินครึ่งหนึ่งของแท่งเทียนวันนี้นะคะ แล้วก็อาจจะขึ้นต่อนะคะ รอเข้าจังหวะสองแถวโซนประมาณที่อ่า สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสอง นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติหลุดโซนนี้นะคะ ก็ไม่ควรเกิน สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ ส่วนเป้าหมายก็เป็นเป้าเดิมนะคะ ต้านเดิมที่มิวให้ไว้เมื่อวานก็คือ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบสี่ โดยประมาณค่ะ ก็สรุปข่าวจะมีประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเทรดโชคดีมีกำไรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ